อยู่ในสวัสดีครับอยู่ในเกม Brawl stars อีกครั้งหนึ่ง เรามาทำเควสต์กัน ด้วย เก้าตอนสลัดหญิงนะครับ และ มาดูกันเลยใครรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็เริ่มเลย เล่นเล่นเล่นนะ ไม่ไม่ไม่ไปทีมนะ เริ่มเลย อย่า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 ไม่โดน เรียบร้อย จบจบแล้ว ไปตัวดีเยอะเลย มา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  เฮ้ย เฮ้ยจะไปเครื่องขัดทำไม ไม่เออตา ไม่ทำไม นะ เดี๋ยวทำความสุดท้ายครับ ใครกันรอดคนสุดท้าย อีกคนหนึ่ง ครับอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อ่าชนะ อีกเยอะเลยสองคน โอ้ แลกของดี ข้าวร่วม เดือนที่สอง โอ้ ลองเล่นไปเลย และขอเปิดกล่องก่อน และเล่นไปเลย มีเสียงกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปไหน เสียงเพลงมันอะไรกันเราไม่เป็นไรนะ เลือกตัวละคร เอานี่ อ่าเริ่มเลย ก็เริ่มเลย
Last time I fired my gun, I was at the academy. Out of the lab and into the lead.
เปิดทาง ก็ไม่เจอกันเลย อ่ะทำเรียบร้อย
Good to go.
อันนี้ก็เก่งอ่ะ เออ เรียกการการไม่รู้ที่ไม่ได้ จับเลย ไป ไปเลย ไปนะเรียบร้อยไปของ ได้เสร็จ เรียบร้อย มาก นั่นจะไหม โอ้ ได้เยอะเลย เราดูกันจะได้อะไร โอ้จะได้นี่ เอาหน่อไม้มา ไปของ อ่า ที่ข้างในก็คลิป สุดท้ายก็ อันนี้ว่ะ ก็จะการลาคลิปนี้เรานี้ ต้องขอหนึ่ง อีกการหนึ่ง เริ่มเลย มาที่ไหนก็มาเลยนะครับ ถ้ามาทางบ้านใกล้ๆก็มาได้เลยนะ อ่ะอะไร ก็คิวเลย ได้ไหม ได้หมดเลย เออโน่นนี่โน่นนี่โน่นนี่ อ่าได้คิวแรก โน่นไหนครับ โน่นนี่เหรอโน่นนี่ เรียนมา อีกคนนึงอยู่ไหน อยู่ไหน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  อยู่ไหนอ่ะ อีกคนนึงไหน อยู่ไหนอยู่ไหน เนี่ยอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออ่า เนี่ยมองเริ่มมาจะลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ เหมาะเหมาะเหมาะ
Hashtag I'm so gonna win everything. Let's go!
อีกดูครั้งสุดท้ายครับผม ว้า จะตายนะ ว้าจะตายอย่าตายจะตายเจ็บเจ็บเจ็บตายเจ็บตาย อ่าลง อีกสองคน สุดท้ายแล้วครับ ใช่แต่ว่า อ๋ออ่า ไม่ ไม่มี ป้าแปลงอยู่ไหน อยู่ไหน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 เฮ้ย ดูนายอยู่ เพื่อนดูนายอยู่นะเพื่อน เฮ้ย เป็นบอทแล้วเหรอ เออชนะเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เสร็จเรียบร้อย ก็ที่ใจกันครับ แค่จังหวัดคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย。